ทำไมชานพเก้านะคะในแต่ละรอบการผลิตในไม่ต้องรอบการผลิตหรอกในแต่ละซองเนี่ยในกล่องเดียวกันเองนี่แหละทำไมซองหนึ่งออกสีแดงจัดมาอีกซองหนึ่งสีแดงไม่จัดเลยอีกซองหนึ่งออกส้มๆอ่ะเหมือนที่ครูกำลังจะเล่าให้ฟังว่านึกภาพนะ กระเจี๊ยบที่เราเอาไปบด นะคะ เวลาเราบดกระเจี๊ยบ ทุกคนเดี๋ยวครูจะเอางี้เดี๋ยวครูถึงบ้านแล้วครูจะไลฟ์ให้คุณเห็นนะเพราะว่าครูอ่ะมีสมุนไพรอยู่ในมือนะคะที่บดแล้ว ที่บดระดับหนึ่งกับบดละเอียดที่พร้อมจะเข้าโม่ค่ะที่พร้อมจะเข้า อะไรนะตัวผสมเขาเรียกถังผสม เวลาเราบดกระเจี๊ยบอ่ะที่อันเป็นชิ้นไปอยู่ในซองไหนอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจเนาะ นั่นแสดงว่าอันนั้นอาจจะออกช้านิดนึงเพราะว่ายังเป็นชิ้นอยู่แต่บางอันที่มันละเอียดมากๆหน่อยที่มันไปอยู่ในซองไหนอันนั้นมันก็แดงแจ่มว้าวเลยไงทุกคนนี่ไงที่มาของมันอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะทำให้เท่ากันเป๊ะได้ไม่มีทางค่ะ แล้วส่วนใครที่บอกว่าสีมันเข้มเกินไป ทุกคน ครูจะพูดกับคุณว่ายังไงดีการกินชาเนี่ย จริงๆอ่ะสีหรือว่าความหวานหรือว่าอะไรที่เรากินเข้าไปอ่ะ มันไม่ได้เกิดโทษอะไรสิอ่ะสมมติเนาะเราไปกินแดงโซดา แดงโซดา น้ำเขียวโซดา หรืออะไรโซดา คุณเห็นความเขียวนั้นไหม เขียวนั้นเป็นเขียวของสีผสมอาหารนะคะ ไม่ใช่สีเขียวจากใบไม้ หรือไม่ใช่สีแดงจากสตรอเบอรี่หรือไม่ใช่สีแดงจากกระเจี๊ยบหรือไม่ใช่สีแดงจากแอปเปิลไม่ใช่สิแอปเปิลไม่ใช่สีแดงนะคะเปลือกสีแดงเฉยๆเพราะฉะนั้น คุณเรายังซดเข้าไปอย่างมีแรงเลยนะโอ้ มีแรง แดงโซดาวันนี้3แก้วไปละอย่างเงี้ย อันนั้นไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะรู้สึกแต่ว่ามีแรงดีจังกินแดงโซดานะคะกินเขียวโซดา แต่คุณกินชาพอมันแดงคุณกลัวประหลาดมากเลยทั้งสีของเขาอะทั้งที่จริงๆแล้วสีของเขาคือสีจากธรรมชาติมันสามารถย่อยสลายได้ไม่ไปทำให้ไตพัง ทุกคน สีของธรรมชาติไม่สามารถไปทำให้อวัยวะอะไรพังได้นะคะเพราะมันเป็นคำว่าธรรมชาติย่อยสลายได้ตามธรรมชาติแต่สีผสมอาหารหรือสีที่สังเคราะห์ขึ้นมานั้น เป็นสีที่สามารถไปจับไปเกาะ ไปตกค้างได้แบบสบายมากๆมันอาจจะไปขอเกาะอยู่ตรงนี้นิดนึงไปตกค้างอยู่ตรงนั้นหน่อยนึงไปติดอยู่ตรงนี้นิดนึงอย่างนั้นนะคะเข้าใจความไม่เป็นธรรมชาติไหมคะแต่ความเป็นธรรมชาติอะค่ะคือคำว่าธรรมชาติคือเหมือนมนุษย์เราเนี่ยค่ะเหมือนตัวเราอะค่ะเราเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องมีใครฆ่าเราหรอกค่ะเดี๋ยวเราก็ตายตามธรรมชาติมนุษย์เราต้องยอมรับว่ายังไงก็ตายนะคะจะตายแบบไหนแต่ก็ตายหมดทั้งโลกนะคะ เพราะมันคือธรรมชาติ ตายแล้วทุกคน แล้วยังไงก็คืนกลับสู่ธรรมชาตินั่นแหละถ้าเกิดเรายังไม่ได้อะไรอะไรเก็บไว้หรืออะไรก็ไปตามธรรมชาติเลยเช่นเดียวกันค่ะมันไม่มีวันที่จะล่องลอยอยู่ได้ตลอดชาติแบบ10 ชาติพันชาติหมื่นชาติหรอกค่ะทุกคนมันก็ไปตามธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะสมุนไพรก็เช่นเดียวกัน เมื่อมันเข้าไปในร่างกายมันไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมไงเข้าใจเนาะ มันไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมมันคือตัวของมันเองคือธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติเลยค่ะอันไหนที่เป็นสรรพคุณช่วยเรื่องอะไรมันไปช่วยจัดการให้เราแบบว่าเสร็จแล้วมันก็ย่อยสลายหายไปตามธรรมชาติเลยค่ะ มันไม่มีวันอยู่ยั่งยืนยงอยู่ในแบบกระเพาะอาหารเราฉันกินชาไปแล้วมันจะอยู่ในกระเพาะอาหารฉันนาน30 ปี แม่เจ้า นะคะมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะอะไรที่มันเป็นธรรมชาติสุดท้ายแล้วมันจะไปตามธรรมชาติเลยค่ะทุกคนมันจะไม่ไปตกค้างตรงไหนมันจะเป็นธรรมชาติของมันนะคะเพราะฉะนั้นสีแดงหรือสีเขียวจากใบไม้หรือสิ่งที่เรากินเข้าไปสีเหลืองจากทุเรียนหรืออะไรที่มันเป็นสีของธรรมชาตินะคะสุดท้ายแล้วมันจะย่อยสลายหายไปเลยนะคะมันไม่มีวันอยู่ในร่างกายของเราได้นานตลอดชีวิตเราหรอกค่ะมันจะย่อยสลายและหายไปนะคะนี่เรียกว่าความเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวกับธรรมชาติหรอกค่ะ